ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเบิกนะฮะการขอเบิก ขอเบิกตัว วัตถุดิบเพื่อใช้ในการก่อสร้างนะครับหรือว่าเป็นการขอเบิกล้อตาม บี โอ คิว ใบนั้นๆนะฮะ การที่จะขอเบิกตรงนี้ได้เนี่ยสำคัญคือเราต้องมี บี โอ คิว ก่อนแล้วก็ต้องมีการเปิดจ็อบก่อนนะครับการบันทึกใบขอเบิกต้องล้อมาจากการบันทึกใบสั่งงานนะฮะต้องมีการตั้งต้นเรื่องของการสั่งงานก่อสร้างขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นนะครับเราถึงจะดึงใบสั่งงานตัวนี้นะครับมาทำการขอเบิกพวกอะไหล่หรือวัตถุดิบต่างๆที่จะใช้ในการบริการหรือก่อสร้างต่างๆเป็นต้นนะครับ กดทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการเลือกนะว่า จะเบิกอ้างอิงจากงานชิ้นไหนนะครับในที่นี้นะครับผมเลือกจากงานชิ้นนี้ขึ้นมา ก็จะมีรายละเอียดให้ละว่าจะทำการขอเบิก วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ทำการติ๊กเลือกขึ้นไปปุ๊บอ่าเรียบร้อยละนะครับ เสร็จแล้วก็ระบุไปฮะว่าต้องการของในวันที่เท่าไหร่สมมุติเราต้องการของวันที่ห้านะครับ อ่าเสร็จแล้วก็บันทึกรายการเข้าไปปุ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็จะเป็นใบขอเบิก นะฮะไม่ใช่ใบเบิกนะครับอันนี้คือใบขอเบิกใบขอเบิกใครเป็นคนออกโดยมากก็จะเป็นฝ่ายหน้างานเนี่ยอย่างเช่นนายช่างนะฮะหรือเป็นวิศวกรหน้างานเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำการขอเบิกตัว วัตถุดิบเนี่ยฮะที่เอามาใช้ในการก่อสร้างต่างๆเป็นต้นนะครับ โอเคหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นใบขอเบิกวัตถุดิบนะครับเพื่อเอาไปใช้ในงานนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ